เอ๊ะถ้าเกิดว่ามีใครติดต่อหนูมาหนูอยากเป็นดาราไหมลูก
อยากค่ะ
เหรอแล้วก็อยากเป็นนางแบบไหม
อยาก
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าการเป็นดาราหรือว่านางแบบเนี่ยที่สำคัญนะลูกนะคือมันต้องมีความสามารถด้วยนะลูกนะไม่ใช่ว่าเราอยากเป็นดาราอยากเป็นนางแบบอยากเป็นนักร้องแต่เราไม่มีความสามารถเนี่ยก็ไม่ได้นะลูกนะเพราะงั้นตอนนี้คือหนูต้องไปฝึกตัวเอง หนูอยากเป็นนางแบบหนูก็ต้องไปฝึกเดินแบบนะลูกถ้าหนูอยากเป็นนักร้องหนูก็ต้องไปฝึกร้องเพลงนิดหนึ่งนะหรือว่าหนูอยากเป็นนักแสดงก็ ไปหัดพูดกับกระจกเลยมีคนติดต่อมาโอเคไหม คลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพราะว่า ถ้าเกิดว่าเราอยากสนับสนุนแฮร์รี่นะครับ ให้ไปสู่ดวงดาวนะครับทุกคนครับอาจจะเป็น นางเอกหน้าใหม่ก็ได้นะพูดถึงนะ ดีใจไหมพึ่งอ่ะ ถ้าเกิดว่าลูกไปเป็นดาราโอเคไหม
โอเคดีใจ
นะน่าจะโอเคนะชีวิตก็อาจจะมีงานเข้ามาเงินก็อาจจะเยอะขึ้น หน้าก็คมสวย ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้ว สิบขวบเนาะก็อาจจะเป็นนักแสดงเด็กก็ได้งั้นหนูก็ไป เอ่อไปเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจฝึกนะเผื่อมี ผู้ใหญ่ใจดีก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะติดต่อน้องแฮร์รี่ไปถ่ายงานโฆษณาก็ได้ครับหรือว่า เอ่อลองให้ไป cast งานดูก็ได้ครับไม่ว่าจะท่องทางไหนก็ต่อทางผมก็ได้ครับก็จะมีเบอร์ไว้ให้ครับ โอเคไหม โอเคมีสองคอมเมนต์มาหนักๆมากเลยนะ อ่านแล้วรู้สึกแบบโอ้ยเรามีพลังแบบบวกขึ้นไปอีกเขาบอกว่าลุงเนี่ย เอาเด็กมาหากิน What?
อ้าว
ขนาดนั้น ลุงหากินกับเด็ก โอ้โห แล้วก็ เยอะกว่านั้นอีกนี่ทำไมคนเรามันคิดอะไรได้อย่างนั้นนะคือน้องเขาอ่ะกำลังลำบากอยู่อย่างแล้วก็พึ่งก็ลำบากอยู่จริงๆเราก็ได้ไปเจอเราก็ได้ช่วยเหลือเท่าที่เราทำได้ นะ จะหากินอะไรอ่ะเนาะ สวัสดีครับผมสวัสดีครับผม Tee Pattaya นะฮะทุกท่านครับเข้ามาแล้วทุกคนครับอย่าลืมนะกดไลค์กดแชร์นะกด subscribe ฮะวันนี้ก็โหยบรรยากาศนะครึ้มครึ้มนะฮะครั้งที่แล้วเราลืมเลยป่ะเราลืมรีวิวไมค์นะครับคันนี้ Almera ปี สองพันสิบสามฮะมือเดียวป้ายแดงนะฮะมีหลายๆคนคอมเมนต์ว่าเอ้ยพี่ไมค์เท่าไหร่พี่ลืมบอกไมค์อ่ะ วันนี้ก็มารีวิวไมค์ให้ทุกคนได้ชมนะฮะคันนี้ก็มันจะต้องเก็บงานตรงนี้นะฮะกันชนลงกันชนหน้านะครับอ่าก็จะมีริ้วรอยตีเก็บรอบล่างเลยฮะตีเก็บรอบล่างก็ถือว่าโอเคฮะ ผมบอกเลยว่าคันนี้ตีเก็บประมาณประมาณสัก ประมาณสักห้าหกพันนะเจ็ดพันอ่ะตีไปเจ็ดพันก็มีมีภาษีขาดหนึ่งปีด้วยนะฮะคันนี้ขายถูกนะ คันนี้ผมบอกเลยว่าขายถูกกว่าตลาดนะถ้าพูดถึงคันนี้ฮะรุ่นนี้นะฮะ Almera ปี สองพันสิบสามฮะตัว E ฮะ ตัวนี้ถ้าเกิดตลาดตลาดรถนะเขาขายอยู่ประมาณแสนเก้านะครับแสนเก้าเก้าอย่างที่ผมบอกฮะ ถ้าเกิดว่าสวยกิ๊บเลยนะฮะทุกครับ สองแสนหนึ่ง สองแสนสองอาจจะมีนะฮะทุกคนครับผมเชื่อว่าลูกค้าหลายๆคนฮะผมเชื่อว่า ก่อนที่เขาจะมาซื้อรถนะครับผมว่าทุกคนได้ไปดูหลายๆเต็นท์แน่นอนนะครับแต่วันนี้นะฮะ ราคานั้นไม่ขายครับ สองแสนกว่าไม่ขายฮะ ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน นะฮะทุกคนครับ ก็อย่างที่ผมบอกฮะ ก็จะมีริ้วรอยนะฮะทุกคนครับ นี่ฮะ มีริ้วรอยนะฮะ พูดถึงนะฮะ ก็ไปเก็บงานได้ครับ นี่มันจะมีตรงนี้ฮะ ชิ้นหนึ่งนะฮะ แต่ว่าคันนี้ผมบอกเลยว่าช่วงลงช่วงล่างขับดีนะ เพราะว่าผมเอาไปขับมาแล้วนะครับ ก็เมื่อวานก่อน สองสาม วันที่แล้วครับ ผมก็เอาไปขับมาครับ อ่ะเดี๋ยวดูไมค์ให้นะครับ เอ๋ลืมได้ไงเนาะ ลืมดูไมค์ อ่า ไมค์คันนี้วิ่งเยอะนิดหนึ่งนะฮะ แต่ว่าสตาร์ท สตาร์ทดีกว่าเดิมฮะ สตาร์ทแบบทีเดียวติดนะฮะ ช่างก็ไปทำมาให้แล้วนะครับ ไมค์คันนี้วิ่งอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นห้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า ครับ ระบบแอร์เย็นนะ อ่า เดี๋ยวดูเกียร์ไหม ดูเกียร์หน่อยนะฮะ เกียร์พูดถึงนะฮะ ไม่มีกระตุกนะ นะฮะ นี่นะครับ ตัวดีก็คือไม่มีกระตุกนะ ขับดีนะฮะ ก็เอาตอนนี้ก็คือ ไอไม่มีรถใช้นะฮะ ตอนนี้ไม่มีรถใช้ก็เอาคันนี้ไปใช้ทุกวันนะครับ นะฮะ พูดถึงก็ริ้วรอยฮะ ถ้าพูดถึงเอาไปเก็บงานก็ไม่ไม่กี่บาทครับ อืม ก็ถือโอเคนะ มันเป็นรถที่ประหยัดน้ำมันนะฮะครับ ก็ถือว่ารถสวยอยู่ครับ นะฮะ เก็บงานหน่อยก็ถือว่าจบนะคันนี้นะฮะ ยางยางก็เปลี่ยนมาให้ใหม่แล้วเฮ้ยใครมา ดูที่ใครมา เพิ่งมาเนี่ย นี่คันนี้รุ่นเดียวกัน สวัสดีครับ สวัสดีครับ แฮร์รี่ โอ้ นานเลยไม่ได้เจอ คันนี้นะฮะทุกคนครับ คันนี้ก็สีแดงนะฮะ คันนี้เป็นปี สองพันสิบสอง นะ คันนี้ฮะ ตัวเดียวกันครับ ราคาต่างกันนะ ราคาคันนี้ขายอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะฮะ อ่ะ
สวัสดีค่ะพี่เต้
สวัสดีครับ สวัสดีครับพึ่ง สวัสดีครับแฮร์รี่ ใส่เสื้อแดงเลย
เต้ว่างเปล่า
ว่างไปไหน
จะให้ตัดผมให้หลานหน่อย
โอ้ย ผมยาวเนี่ย กี่เดือนแล้วตั้งแต่ตัดไป
โอ้นานแล้วนะประมาณสองเดือน
นานเนาะ ได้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 ตัดก็ได้
เดือนสองเดือน
วันนี้ไปไหนวันนี้ มีโปรแกรมไปไหน
ไปไหน
ไปหาเพื่อนแล้วก็ไปกินข้าว
ไปกินข้าว อ่ะไปงั้นตัดผมให้ก่อน เดี๋ยวลุงจะได้รีวิวต่อ เอาตรงนี้เลยไหมเฮ้ย แต่ว่ากรรไกรกรรไกรพี่อยู่ที่ร้านตัดผมสลูเต้บาร์เบอร์ อยู่ที่จอมเทียนนะทำไงอะ
มีตะไคร้
เดี๋ยวแป๊บนึง แป๊บนึง เดี๋ยวลุงหากรรไกร ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เนาะ จะได้ไม่เปื้อนนะ
ค่ะ
อ่ะ อันนี้ได้ไหม กรรไกรนี้ได้ไหม มันมีแต่กรรไกรตัดไอ้นั่นน่ะ กรรไกรตัด ตัดพวกอ่ากระดาษ <laughs> ลองดู อ่ะตรงไหนดี ตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้ดีกว่า อ่ะ อ๋อ จะไปกินข้าวนี้ อ่ะ ยังมีสำรองอยู่ ลองดู ว่าอันไหนจะเข้า หนูอย่างนี้ แล้วหนูเป็นไงบ้างลูก สบายดี
สบายดี
ไม่ได้ไปหาเลย ช่วงนี้ยุ่ง อ่ะหนูเงยขึ้นอย่างนี้นะ เพิ่งฝากก่อนกรรไกรตัดกระดาษ โอ้ยยาวมากเลย ตัดคิ้วได้ไหม
ไม่ได้
เฮ้ยได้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  คนมันฝีมือนะ นี่ ได้อยู่ได้อยู่ โอเคอยู่นะ ตอนนี้เพิ่งเป็นไงบ้างอ่ะ
ก็ก็ขับโบ๊ทอยู่ตามปกติ
ขับรถอยู่ใช่ไหมพอได้ไหม
ก็ได้อยู่
เหรอ เข้าบ้านกี่โมงอ่ะพึ่ง
ก็เลิกเรียนก็ตามปกติ
เลิกเรียนใช่ไหมตอนเช้าก็ส่งลูกเสร็จก็
ก็ขับรถตามปกติ
แล้วก็วิ่งวิ่งมาขับรถต่ออ๋อ
ก็สี่โมงก็ปิดแอปแล้วก็ไปรับลูก
อ๋อ ปิดแอปแล้วก็ไปรับลูก
ใช่
โอ้ช่วงนี้ก็ รับบทหนักเลยเนาะ
ค่ะ
แล้วคนนี้ล่ะ รับบทหนักไหม ไม่หนักเลย อ่ะสัมภาษณ์หน่อยอยู่บ้านทำอะไรคะ
เล่นเกมค่ะ
โอ้โห แล้วช่วยแม่ทำอะไรบ้าง
ไม่
ไม่ทำเลย เป็นเด็กดีไหมเนี่ย
เป็นค่ะ
เป็นเด็กดีเนาะต้องเป็นเด็กดีเวลาเราเวลาเราจะเกหรือเวลาเราทำอะไรเนี่ยเรานึกถึงหน้าแม่เราก่อนรู้ป่ะ
หนูเป็นเด็กดีแต่แม่มาบ่นหนูทุกวันค่ะ
ทำไมบ่นทำไมอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ
เราเล่นเราเล่นโทรศัพท์ป่ะติดโทรศัพท์ป่ะเล่นเกมป่ะน่าเห็นไหมเพราะงั้น เล่นน้อยๆหน่อยเนาะเพราะว่าเดี๋ยวสายตาเสียแม่เขาเป็นห่วงรู้เปล่า อืม เอ๊สวยยังดูดิดูดิ พูดถึงโอเคนะก็ตัดทรงนี้ก็เข้าดีนะ เอ๊ถ้าเกิดว่ามีใครติดต่อหนูมาหนูอยากเป็นดาราไหมลูก
อยากค่ะ
เหรอแล้วก็อยากเป็นนางแบบไหม
อยาก
จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าการเป็นดาราหรือว่านางแบบเนี่ยที่สำคัญนะลูกนะคือมันต้องมีความสามารถด้วยนะลูกนะไม่ใช่ว่าเราอยากเป็นดาราอยากเป็นนางแบบอยากเป็นนักร้องแต่เราไม่มีความสามารถเนี่ยก็ไม่ได้นะลูกนะเพราะงั้นตอนนี้คือหนูต้องไปฝึกตัวเอง หนูอยากเป็นนางแบบหนูก็ต้องไปฝึกเดินแบบนะลูกถ้าหนูอยากเป็นนักร้องหนูก็ต้องไปฝึกร้องเพลงนิดหนึ่งนะหนูอยากเป็น เอ่อเต้นเก่งๆร้องเก่งๆหนูก็ต้องไปฝึกเต้นด้วยนะหรือว่าหนูอยากเป็นนักแสดงก็ ไปหัดพูดกับกระจกเลยเราจะพูดอะไรก็ได้ดูสีหน้าตัวเองนะว่าเราจะได้เก่งขึ้นนะ เออถ้าเกิดว่ามีคนติดต่อมาโอเคไหม คลิปนี้ผมอยากให้ทุกคนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราอยากสนับสนุนแฮร์รี่นะครับ ให้ไปสู่ดวงดาวนะครับทุกคนครับอาจจะเป็น นางเอกหน้าใหม่ก็ได้นะพูดถึงนะ ดีใจไหมพึ่งอ่ะ ถ้าเกิดว่าลูกไปเป็นดาราโอเคไหม
โอเคดีใจ
นะน่าจะโอเคนะชีวิตก็อาจจะมีงานเข้ามาเงินก็อาจจะเยอะขึ้น หาเงินเลี้ยง แม่ได้ นะ ก็โอเคเนี่ยก็ถือว่า หน้าก็คมสวย ตอนนี้หนูอายุเท่าไหร่แล้ว
สิบ
สิบขวบเนาะก็อาจจะเป็นนักแสดงเด็กก็ได้งั้นหนูก็ไป เอ่อไปเรียนรู้แล้วก็ตั้งใจฝึกนะเผื่อมีผู้ใหญ่ใจดีก็ถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะติดต่อน้องแฮร์รี่ไปถ่ายงานโฆษณาก็ได้ครับหรือว่า เอ่อลองให้ไปเคสงานดูก่อนก็ได้ครับไม่ว่าจะท่องทางไหนก็ต่อทางผมก็ได้ครับก็จะมีเบอร์ไว้ให้นะครับ โอเคไหม โอเคมีสองคอมเมนต์มาหนักๆมากเลยนะ อ่านแล้วรู้สึกแบบโอ้ยเรามีพลังแบบบวกขึ้นไปอีกเขาบอกว่าลุงเนี่ย เอาเด็กมาหากิน
อ้าว
<laughs> ขนาดนั้น ลุงหากินกับเด็ก โอ้โห แล้วก็ เยอะกว่านั้นอีกเอ๊ะทำไมคนเรามันคิดอะไรได้อย่างนั้นนะคือน้องเขาอ่ะกำลังลำบากอยู่แล้วแล้วก็พึ่งก็ลำบากอยู่จริงๆเราก็ได้ไปเจอเราก็ได้ช่วยเหลือเท่าที่เราทำได้ นะ จะหากินอะไรอ่ะเนาะ โอ้น่าสงสารจะตายเนี่ยเนี่ย อ่ะดูดิสวยไหมพึ่งได้ไหม
สวยไหมลูก
อ่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะไหนถามหน่อยว่าหนูอะเดี๋ยวปัดก่อน หนูปัดหนูปัดเออ ไหนดูดิ โอเคไหม หนูเรียนอะไรนะเทควันโดเหรอใช่ไหม
ค่ะ
โชว์หน่อยได้ไหม ตีลังกาสามตลบไปนู้นไปนะ
รองเท้าจะไปบ้านคนอื่นเลย
อะไรนะ
รองเท้าก็จะไปไปเป็น บ้านคนอื่นเลย
สามตลบได้ไหมตีลังกาได้ไหม นี่ต้องเป็นนางเอกนักบูอะ ใช่ไหม ใครสนใจติดต่อได้นะเนี่ยนะ เนี่ยมีมีอะไรติดต่อไหมมีช่องเอ่อ เฟซบุ๊กเฟซบุ๊กไหม ไม่มีเลย <laughs> ไม่เล่นด้วย แล้วก็จะติดต่อได้ไงเนี่ย
ไม่เป็นด้วยไม่ได้เล่นด้วย ติดต่อมาทางลุงได้เลย
อ่ะติดต่อมาทางผมก็ได้ครับถ้าเกิดว่าใครอยากได้ฮองแฮร์รี่ไป
ติดต่อมาทาง
เล่นเป็นบท เอ่อต่อสู้นะฮะ เป็นดาราเด็กก็ได้เนาะ แม่จะได้สบายรู้เปล่า จะได้มีบ้านหลังใหญ่ๆ จะได้มีรถหรูๆขับ งั้นก็ขับซาเล้งต่อไป อ่ะโอเคไหม
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะลุงขอบคุณค่ะ
ได้ไหมได้นะตรงนี้มานี่นี่มานี่นี่
เตะขาได้ไหมลูก
รองเท้าไม่ต้องลอยนะ รองเท้าลอยไปบ้านเขาไม่ได้นะ อ้าวหนู อ่ะโชว์โชว์หน่อยแบบนี่นี่หน่อย โอ้ยสูงมาก อ่ะ
หันหัวลุงได้เลย
ถึงไหม โอ้ยถึง แตกเลยเฮ้ยมือแตกเลยเนี่ย มือแตกเลย เอาเอาเอาอีกอีกอีกทีหนึ่ง ถึงทางนี้ทางนี้ดิกล้องอยู่ทางนี้ต้องกล้องมานี้ เดี๋ยวกันนะ คือคือเราเป็นนักบู๊อ่ะเหมือนต่อสู้กันอ่ะอย่างเงี้ยประมาณนี้ใช่ไหม เหมือนปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บตีคงตีข่าวฟาดจระเข้ฟาดหางเงี้ยฟาดไปเลยอ่ะ เฮ้ย เฮ้ย ได้อยู่นะ เฮ้ยได้ <laughs> โอเคเหนื่อยละ
เอ๊ะ
จะไปกินข้าวกันใช่ป่ะ โอ้ยมีตังค์ให้กินข้าวไหมเนี่ย
อีกท่าหนึ่งอีกท่าหนึ่ง
เอาท่าไหนท่าไหน เอาเอาเอาโชว์โชว์หน่อยโชว์หน่อย เอาให้สุดเลยลูก
โอ้ยเดี๋ยว
เอาให้สุดเลยลูก
โอ้ยเดี๋ยวไม่ได้แล้วไง
หนูเล่นอะไรหนูเล่นกระโดดยางเหรอจ๊ะ <laughs> หนูเล่นกระโดดยางเหรอคะ ถ้าถ้าสมัยก่อนท่านี้กระโดดยาง ท่านี้ประมาณนี้กระโดดยางเออ แล้วเป็นไงบ้างลูกยายติดต่อป่ะ
ไม่
ไม่เลยโหทำไมยาย ยายไม่คิดถึงหนูล่ะ ไม่เป็นไรลูกยายเขาก็ต้องไปทำงานถ้าเกิดว่า มามาอยู่ด้วยกันน่ะ เยอะๆแม่หนูก็จะหนัก เพราะว่าแม่หนูก็ต้องทำงานคนเดียวตอนนี้ก็มีรายได้ก็คือขับโบ๊ทอย่างเดียวใช่ป่ะ เอ่อพึ่งต้อง ไปหาอะไรที่มันเป็นอาชีพด้วย ถึงจะดีเพราะว่าบางทีโบ๊ทมันก็ได้น้อยนะ
ใช่ได้น้อย
อืมได้น้อยได้น้อย <laughs> วันนี้อยากกินอะไรลูก
บางวัน
The Pizza Company
พิซซ่าคอมพานีแล้วลุงจะมีตังค์เลี้ยงไหมเนี่ย อืม อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวลุงให้ตังค์กินข้าวดีป่ะเฮ้ยลุงขายรถได้ ลุงขายรถได้ ลุงให้สองพันเลย เลี้ยงข้าวแม่ด้วย โอเคนะเดี๋ยวลุงขอตัวทำงานก่อนนะ นิดนึง อืม ถ้าเปรียบเทียบกับคันนี้กับคันนี้อันไหนสวยกว่าลูก หนูชอบคันไหน คันนั้นแดงแป๊ดคันนี้ขาวจั๊วะ คันไหนสวยกว่า คันนี้สวยกว่า
เพราะว่าเดี๋ยวนกมันจะขี้ใส่แล้วมันไม่สวย
โห มีหลายคนเลยนะที่คอมเมนต์มาคันนี้เขาบอกชอบคันนี้มากเดี๋ยวสัมภาษณ์แฮร์รี่ก่อนแฮร์รี่ ที่แฮร์รี่ใช้คันนี้อ่ะดีไหม
ดี
เราก็ลานงลานนั่งสบายไหม
สบาย
พึ่งสบายไหมคันนี้ขับดีไหม
ว่างครับพี่
ขับดีนะ
ว่าง
อืมมันกว้างมันก็มี
ลูกค้าทุกคนที่นั่งรถคันนี้ด้านหลังคือมันกว้าง
อ่าฮะ มันกว้าง
แล้วลูกค้าเขาก็บอกว่าโอ้
ดูดิ
เป็นอะไรที่ดีมากเพราะว่า
เออ
ลูกค้าที่ตัวใหญ่ๆเลยนะพี่เต้ที่หนูได้ลูกค้าตัวใหญ่เป็นคนต่างชาติ
เป็นต่างชาติ
เขานั่งนี่เขาบอกว่าโอ้โหเพิ่งเห็นรถเข็นรถคันเล็กแต่กว้างขนาดนี้แบบนั่งสบาย
นั่นน่ะดิเนี่ยเพราะว่าอะไรป่ะเนี่ยสามารถดูดิดูดิ
อือฮึ
แบบนั่งสบายๆเลยเนี่ย
ใช่
สบายมากเลย
นั่งสบาย
แฮร์รี่ชอบเลยเนี่ย
ไม่ได้นั่งสบายไม่ได้แต่ด้านหลัง
แฮร์รี่ เดี๋ยววันหนึ่งหนูจะมีรถเป็นของตัวเอง วันนี้ก็ใช้อย่างนี้ไปก่อน ขับไปก่อน มีอะไรก็ใช้ไปก่อน โอเคป่ะ อ่ะ งั้นก็ enjoy your food เนอะโอเคไหม ไปกินให้อร่อยนะ เดี๋ยวเจอกันนะ เดี๋ยวลุงทำงานกันนะ กินข้าวเยอะๆนะ ผอมนะ เดี๋ยวเป็นดาราไม่ได้นะ โอเค ป่ะ เดี๋ยวเจอกัน ครับ สวัสดีครับ โอเค เจอกันพึ่ง สวยนะคันนี้สวยนะ ก็โอเคนะฮะ แต่ราคา หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน บาทฮะ มันผิดกับคันนี้นะ คันนี้พูดถึงก็ถ้าเกิดพูดถึงไปเก็บงานหน่อยก็ว่าก็โอเคนะ ราคาถูกกว่า อืม ราคาถูกกว่านะฮะ หนึ่งแสนนะฮะ ห้าหมื่นเก้าพัน บาท ก็ถือว่าโอเคนะ อ่า ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปนี้ฮะทุกคนครับ อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ กดแชร์นะฮะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้น้องพึ่งกับน้องแฮร์รี่นะฮะ เดี๋ยวเจอกันที่ใหม่ครับ สวัสดีครับ